ท่านพอมีน้ำเปล่าขายต่อให้ข้าหรือเปล่านะพอดีข้าซื้อไม่ได้มัน
อ๋อ โอ้ ย
ไปไหนลูกๆแก
มันอยู่ไหนเนี่ย
ล่ะ
ระวังด้วยเพื่อพวกนั้นคิดไม่ซื่อ
โอ้เท่าไหร่หรือ
ไหนล่ะเนี่ย
เอาไปเลยนะ
โอ้เอ้ยเราเจอกันอีกแล้วนะท่าน
เออไม่ต้องเรียกนะข้าไม่ใช่แม่เจ้านะ
เอ้า
เอาไป
เอ้
ท่านจำ
กินน่ะ
ย
ข้าได้หรือเปล่า
พวกเจ้าไปคุยกับสตรีคนอื่นก็ได้อย่ามาคุยกับนางเถอะฟังแล้วไม่บรมหูนะ
หุบปากนะไอ้แก
อ๋ออันนี้ผู้มีพระคุณข้านะ
โอ้ยอย่างนี้พระคุณพูดก็ไม่เพราะ
อยู่นิ่งๆเป็นไหม
เรียกนกแล้วนกไม่ยอมมาแฮะ
อ้วนก็อ้วนออกคำสั่งก็ดี
โอ้
หูเตะ
โอ้
น้ำหนักเจ้าก็
ทีน่ะ
ข้าไม่เกี่ยวนะไม่อิง
ไม่เห็นจะมีเสน่ห์ตรงไหนเลย
โอ้โห
อืม
ให้ตายสิอยู่เงียบเป็นไหมเนี่ย
โอ้พร้อมกันเลยนะ
ตัวเจ้าก็ไม่ใช่เบาๆนั่นน่ะมวลกล้ามก็ไม่มีพุงก็ย้อยเนี่ย
เฮ้ย
ไปด่าเขาอ้วนดูพุงเจ้าหน่อยสิ
ฉันไม่มีพุง
ให้ตายสิแล้วเจ้ามีอะไรนะ
เวลาพวกแก
ย้อยหมดแล้วเนี่ย
วิ่งทำรับภารกิจอย่างเงี้ยแผ่นดินสะเทือนบ้างไหมฉันแค่ถาม
เจ้าหมายถึงเจ้าหรือเปล่าเนี่ย
เวลานางวิ่งเนี่ย
บอกสิ
พูดว่าอะไรนะ
ลาเบล
ฉันไม่ได้คุยกับเจ้านะนางหนู
อืม
ฉันถามพวกแมลงวันของเจ้าเท่านั้นนะ
อืมแต่เรียกว่าผู้หญิงผู้หญิงนี่มันมีแค่ข้าคนเดียวไม่ใช่หรือที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย
โอ้ยฉันไม่ได้เอ่ยนี่ว่าเป็นใครสักหน่อย
ปากดีนี่
โอ้ทั้งมัดทั้งจับเลยเหรอกลัวอะไรขนาดนั้น
อืม ปากดีนี่
โอ้ฉันไม่พูดแล้ว
อ้าวทำไมไม่พูดอ่ะกลัวหรือไงอะ
ก็บอกว่าพูดจริงทำจริงฉันจะไม่พูดแล้ว